สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องกิติยาคนเลี้ยงวัวคือเก่าจ้า มาฟังเสียงอีโบดเล็มหญ้า บ่ได้เอาออกคอกจ้าพี่น้อง อยู่คอกคือเก่า เปลี่ยนเข้าใหม่แล้วเด้อ เห็นนั่นพี่น้องผู้หนึ่งเพิ่นอั่นเพิ่นถามว่าอั่นบ่แม่นไอ้เขามันสิกินดังมันบ่ นี่ก็ไปเบิ่งอยู่แต่ว่ามันก็หลวมอยู่จ้ะอันเก่าก็บ่ได้เข่งเกินไป แต่ว่าอั่นมันมันก็เก่าแหน่นี่ก็เลยเปลี่ยนให้เพิ่นเนาะจ้ะ กับอีกอย่างย้านเพิ่นออกลูกแล้วเพิ่นร้าย ก็ต้องเปลี่ยนไว้ กำลังเล็มหญ้าจ้ะ หม้องนี้เป็นหม้องคอกเก่า ที่ย้ายไปเนาะจ้ะ ก็ฝุ่นก็บ่ได้เอาออกไป พู้นล่ะพี่น้อง เกี่ยวข้าวแล้วพู้นล่ะรถดินมาพู้นล่ะจั่งสิได้เอาดินมาถมแก่นี้นำพร้อมจ้ะ เพราะว่ามันเป็นค้อยเนาะจ้ะ เป็น มันต่ำ มาถมแก่นี้ก็สิได้มีบริเวณให้เพิ่นเล็มหญ้ากว้างกว่าเก่าเนาะจ้ะ อัดคลิปส่งพี่น้องสู่พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะบรรยากาศ สาวเลี้ยงวัวบ้านบ้าน นี่ล่ะจ้าความสุขของคนเลี้ยงวัวเนาะจ้ะ ได้เห็นเพิ่นเล็มหญ้า เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรง เราก็มีความสุขเนาะจ้ะ ก็ตอนพักเบรกก็เลยมา ตอนพักเบรกเนาะจ้ะ กินข้าวแล้วก็เลยมาอัดคลิปสู่พี่น้อง เดี๋ยวก็สิว่าหายไปไส หม้องนี้ก็เป็นเล้าเก่าเนาะจ้ะ นี่เล้าเก่า ก็บ่ได้ใช้เล้าเนาะจ้ะ เพิ่นก็ม้างออก นี่ก็ม้างออก แล้วก็มาเป็นหม้องเก็บเฟียง เก็บเฟียงอั่นให้เพิ่นพอดีพอดีพี่น้อง ก็เลยบ่ได้เฮ็ดหม้องเก็บเฟียง ท้องกำลังใหญ่จ้ะพี่น้อง อยู่แต่คอกหลายเพิ่นก็เบื่อเนาะจ้ะ แต่ว่านี่ก็ไปตัดหญ้าหวานมาให้เพิ่นหลายอยู่จ้ะ จนกินเหลือพู้นล่ะ แต่ว่าในคอกเพิ่นก็เละแหน่จ้ะ เพราะว่ามันวัวตัวใหญ่เนาะ มันกินหลายขี้หลาย ก็เลยเอาเพิ่นออกมาตากแดดแล้วก็ ตอนนี้เพิ่นกำลังลุกเล็มหญ้านะจ้ะ ถ้าเพิ่นเล็มจั่งซี้เพิ่นมีความสุขกว่ากว่าเราให้ตัดให้เพิ่นกินอยู่ในคอกเพิ่นเนาะจ้ะ เพิ่นอิสระเพิ่น เบิ่งพี่น้องปากใหญ่ใหญ่ล่าวเอาล่าวเอา ไอ้เชือกเขาอั่น เราถ่ายเบิ่งคือจั่งอั่นมันเข่งเนาะจ้ะ แต่ว่ามันก็ยานของเพิ่นอยู่ มันเพิ่นบ่ได้อันนี้ บ่ได้กินดังเพิ่นดอกจ้ะเขา โอ้ยจักสิคันหยังดอก ไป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 พู้นไป อัดคลิปอยู่เร็วเร็ว ฟังเสียงกินเอาโลดพี่น้อง โบดครบเครื่องจ้ะท้อง นมแบบนี้ เป็นตาได้ตัวเถิกตัวแม่แล้วเนาะพี่น้อง ซอยเบิ่งแหน่จ้ะ มือใหม่ ไป มันคือหายใจแรงแท้ โอ้ยจักคันอิหยังดอก พู้น เกาลงไป ไปไปไปทางพู้น ไปหาเล็มหญ้าทางพู้นแหมหลายหลายนั่นแหม มาหยังทางนี้ ไป ได้เขาใหม่แดงจึ่งครึ่งเลยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพามาเบิ่งนม นมอีโบด นมจั่งซี้เป็นตาได้ตัวเถิกหรือตัวแม่น้อพี่น้อง ไป ไปพุ่นไปไป อืม โอ้แมงแมงอันนี้ตัวนี้ ได้ตัวหนึ่งพี่น้อง <laughs> ไปไปไปใส่ตกตกอยู่นี่ แมงอันนั้น เอิ้นไอ้เหลือกบ่จ้าพี่น้อง สำเพาะเพิ่นคันแล้วแหม เบิ่งอีกตัวหนึ่งยังมีอยู่ ไปตากแดดพุ่นแหม ไปเร็วๆ กล้องโทรศัพท์นี่อาจจะสั่นแหน่เด้อพี่น้องย่างไปย่างมาเพราะว่าโทรศัพท์นี่กัน เนี่ย นอนแล้ว โอ้ย บ่กินอีกแล้วบ่ หืม บ่กินอีกแล้วแม่นบ่ กล้องโทรศัพท์อาจจะสั่นแหน่เด้อพี่น้อง เพราะว่าโทรศัพท์นี่มันบ่มีกันสั่น รุ่นธรรมดานะจ๊ะ ถ้ามักก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆได้เติบโต ได้มีรายได้ เสริมเข้ามาแหน่เด้อพี่น้อง ถ้าช่องเปิดสร้างรายได้ผ่านกดผ่านอันนี้แล้วก็ สิได้เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ให้มันมีกันสั่น ให้มันมีกันสั่นเนาะจ้ะ เวลานี่ เอางัวไปปล่อยไปหยังเราย่างนำก้นเพิ่นมันก็สิโทรศัพท์มันก็สินิ่งกว่ากัน มันก็สิเป็นตาเบิ่งกว่ากัน แต่ว่าส่ำนี้ก็เบิ่งไปก่อนพี่น้อง จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องพ้อกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีจ้า บด บด